วันนี้ผมจะมาแนะนำ YouTube ช่องใหม่นะครับ ผมเพิ่งเริ่มทำเป็นช่องเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ครับสำหรับคนที่ชอบการขับขี่ ผมก็จะมาแนะนำเส้นทางในการขับขี่ในสวิตเซอร์แลนด์พร้อมทั้งกับการเดินทางการใช้ชีวิตในสวิตเซอร์แลนด์สำหรับคนที่สนใจก็ลองติดตามดูนะครับผม ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมแชร์ Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ